สวัสดีครับชมทาง MassAutoCar นะครับวันนี้ผมตระกูลนินวิทย์พาคุณผู้ชมมาดูตัวรถคันจริงครับสำหรับเจ้า All New Toyota Innova นะครับ ก็ได้รับการปรับโฉมเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ทั้งในเรื่องของแพลตฟอร์มนะครับหน้าตาตัวรถนะครับแล้วก็ในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันว่าตัวรถเนี่ยน่าสนใจอย่างไรณวันที่เราถ่ายทำตอนนี้เรายังไม่ทราบราคานะครับเพราะว่ารถยังไม่ได้เปิดตัวนะครับก็ใช้ชื่อนะครับว่า All-New Innova Zenix ก็เป็นชื่อใหม่ของเดิมมันจะเป็น Crysta จำได้ไหมเล่าให้ฟังง่ายๆครับก็คือของเก่าเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่ใช้งานร่วมกับในกลุ่ม IMV นะครับโครงการ IMV เนี่ยก็เป็นโครงการที่พัฒนารถยนต์อย่างเช่นพวก Vigo นะครับ Revo นะครับ Fortuner นะครับคือเดิมเนี่ย ตัว Innova เนี่ยอยู่ในกลุ่มนั้นก็จะมีแชสซีฮะโครงสร้างต่างๆก็จะแตกต่างแต่สำหรับ gen ใหม่จะกลายเป็นรถยนต์นั่งและแพลตฟอร์มนะครับเป็น monocoque ก็จะไม่ได้มีโครงสร้างแชสซีแยกไม่ได้เป็นแบบ body on frame ละแล้วก็ไม่ได้ขับหลังช่วงล่างก็มีการปรับเปลี่ยนก็จะเป็นแพลตฟอร์มของรถยนต์นั่งตัวนี้ก็จะใช้แพลตฟอร์มของตัว Toyota TNGA ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่พัฒนาขึ้นนะครับขยับในเรื่องของฐานล้อจริงๆมันก็จะเป็นการต่อยอดมาจากตัว Corolla Cross ก็ปรับครับจากเดิมที่เป็นช่วงล่างแบบ Double Wishbone ปีกนกคู่ครับมาเป็น MacPherson Strut แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยจากเดิมที่มันจะเป็นตัว Four Link Coil Spring เนี่ยก็จะปรับมาเป็น Torsion Beam ตรงนี้เนี่ยบางคนก็จะเอ๊ะเลยว่าพอรถมันใหญ่ทำไมช่วงล่างเป็น Torsion Beam นะครับหลักๆก็เป็นในเรื่องของความทนทานแล้วก็ต้นทุนที่มันจะทำให้ตัวรถเนี่ยยังคุมในเรื่องของต้นทุนได้แต่บอดี้ตัวรถเรามาดูคันจริงคันใหญ่จริงๆผมก็มองว่าราคาเปิดมาเนี่ยก็คงจะมีความน่าสนใจตัวนี้ได้ขุมพลังไฮบริด 2.0 ลิตร ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินฮะจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็มีแบตเตอรี่ขนาดเดียวกับทางของ Corolla Cross เลยนะครับเป็นตัว Nickel Metal Hydride ซึ่งจะมีความจุของแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 28 โมดูลนะครับ168 เซลล์เท่ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของพละกำลังนะครับก็จะได้ในเรื่องของอัตราเร่งนะครับที่ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมในรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับของเขาเนี่ยพอปรับมาเป็นเบนซินนะครับแล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปช่วยเนี่ยก็ให้ในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจากทางที่โตโยต้าเขาไป test มานะครับอยู่ที่ประมาณสัก 9.8 วินาทีนะครับก็ต่ำ10 ของเดิมประมาณ 11 วิกว่าๆเรื่องของพละกำลังครับพอเป็นไฮบริดแล้วนะครับจะได้พละกำลังแรงม้ารวมนะครับอยู่ที่ 186 แรงม้าของเดิมเนี่ยจะน้อยกว่านี้ก็เป็นเครื่องยนต์เพียวๆใช่ไหมครับแล้วก็ในเรื่องของแรงบิดมอเตอร์ครับอยู่ที่ 206 นิวตันเมตรนะฮะแรงบิดของมอเตอร์ซึ่งพละกำลังโดยรวมก็มีความมากกว่าทางด้านของ Toyota Corolla Cross นะครับที่เป็นไฮบริด 1.8 ลิตรนะครับในเรื่องของความประหยัดนะครับก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นมา 21.5% นะครับ ซึ่งตัวเลขที่เขาเคลมไว้เนี่ยอยู่ที่ 21.3 กิโลเมตรต่อลิตร ใช้งานจริงๆเนี่ยก็คิดว่า 18-19 ต้องทำได้อยู่แล้วแหละนะครับ body ตัวรถเนี่ยของเดิมเราทราบกันดีว่ามันใหญ่ใช่ไหมครับ ของใหม่มีขนาดมิติตัวรถเนี่ยใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น ยาวขึ้นกว่าของเดิมหมดเลยนะครับ โดยฐานล้อเนี่ยนะครับมีฐานล้อที่ยาวขึ้นกว่ารุ่นเดิม 100 มิลลิเมตรด้วยกัน body ตัวรถเนี่ยกว้างขึ้น 20 มิลลิเมตร ยาวขึ้นอีก 25 มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงของตัวรถนะครับต่ำลง 5 มิลลิเมตร ในขณะเดียวกันนะครับในเรื่องของความสูงจากพื้นครับอยู่ที่ 160 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าต่ำลงนะครับ ground clearance ต่ำลงกว่ารุ่นเดิม รุ่นเดิมจะประมาณสัก 178 ก็หายไปประมาณ 18 มิลลิเมตร แต่ว่า 160 มิลเนี่ยเป็นอย่างไร เอาง่ายๆเลยครับ ก็น้องๆกระบะตัวเตี้ยนะฮะ ซึ่งก็ยังมีความสูงที่พอๆกันกับทางด้านของพวก crossover อยู่ดีนะครับ ก็คือยังไม่ต้องกังวลในเรื่องของน้ำท่วมขังมากนักนะครับ จะเห็นว่าดีไซน์ตัวรถเนี่ยเขาต้องการให้มันมีความบึกบึนมากขึ้น แต่ยังคงความเป็น MPV แต่เป็น MPV ที่กระเดียดไปทาง SUV มันยังคงมีความยาวของตัวรถ จะเห็นได้จากฐานล้อเลย แล้วก็ความยาวของ body นะครับที่ยาวขึ้นนะ แต่ถ้าเรามามองดู shape ทางด้านหน้า ด้วยความที่โป่งต่างๆของตัวรถเนี่ยมันมีความบึกบึนมากขึ้นนะครับ เราเลยได้เห็นว่าเวลาที่กล้องจับจากทางด้านหน้ารถเนี่ยรถจะมีความเป็น SUV แต่พอเราเห็นทางด้านข้างอ่ะมันยังเป็น MPV อยู่ ทีนี้พอในเรื่องของระยะความสูงจากพื้นเนี่ยนะครับมันลดลงจากรุ่นเดิมนะครับ แต่เขาก็มีการขยับในส่วนของพื้นที่ภายในห้องโดยสาร ตัวรถได้พื้นที่ภายในห้องโดยสารเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ headroom ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่วางขา แล้วก็ตำแหน่งของการสไลด์ตัวเบาะด้วยทำให้ตัวรถเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยภายในห้องโดยสารมากขึ้นนะครับ ตัวท็อปครับแตกต่างจากตัวเริ่มต้นอย่างไร เกรดเริ่มต้นเป็นเกรด Smart ครับ ตัวท็อปเป็นเกรดพรีเมียมนะครับ เครื่องยนต์นะฮะ ระบบซับแรงสะเทือนต่างๆ เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างคือฟีเจอร์เลยครับ ก็คือตัวท็อปเนี่ยมาพร้อมกับกล้องรอบคัน ซึ่งตัว Smart เนี่ยจะได้เพียงแค่กล้องมองหลังเท่านั้น แล้วก็ทุกเกรดนะครับ ทั้ง 2 เกรดเนี่ยมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense 3.0 นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันใหม่ดีอย่างไรนะครับ เวอร์ชันใหม่ก็คือจะมีกล้องและเรดาร์ที่สามารถทำงานได้กว้างขึ้น detect วัตถุได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของนะครับ หรือแม้แต่วัตถุอื่นๆ เพราะฉะนั้นหมายความว่าพอคุณไปใช้งานร่วมกับระบบ Radar Cruise Control เนี่ยนะครับ ระบบแปรผันความเร็วแบบ All Speed ด้วยก็คือจะทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็ตามรถคันด้านหน้า ก็จะมีความแม่นยำมากขึ้น รวมไปถึงระบบควบคุมพวงมาลัยที่จะช่วยรักษาตัวรถให้อยู่ในเลน อันนี้ก็มีการปรับของเดิมเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบ power steering wheel ที่เป็น hydraulic rack and pinion นะครับ ของใหม่เนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่คุมด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่ง จะสามารถทำงานได้เนียน แล้วก็ลดการควบคุม มีระยะในการควบคุมที่ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับ เราจะเห็นได้เลยครับ จากการที่ Toyota เขาไป test รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เปรียบเทียบกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยุบตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ handling การควบคุมเนี่ย ตัวนี้จะควบคุมได้ง่ายขึ้น แม้ว่าฐานล้อจะยาวขึ้น ตัวท็อปเนี่ยนอกเหนือจากกล้องรอบคันแล้วนะครับ สิ่งที่ได้คือกระจกมองหลังแบบตัดแสง auto อันนี้ได้ในเรื่องของเบาะที่เป็น captain seat แล้วก็มีตัวปรับที่รองน่องที่ปรับด้วยระบบไฟฟ้ามาด้วย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับยังได้ในเรื่องของหลังคา panoramic sunroof นะครับอันนี้ก็คือตัวท็อปเนี่ยได้ อีก 2 อย่างนะครับก็คือภายในเนี่ยเป็นเฉดสี two-tone แล้วก็มี paddle shift มาให้ในเกรดตัวท็อปนะครับอ่ะทีนี้พาดูรอบคันนะครับ ก็จะเห็นได้ตั้งแต่เรื่องของกระจังหน้าที่ทำมาเป็นเฉดแบบสีเทา คันที่ display อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นสีน้ำเงิน เป็นสีน้ำเงินเข้ม ก็จะมีประกายนะครับ อันนี้คือสีใหม่นะครับ อีก 3 สีเนี่ยก็จะเป็นสีเงิน สีขาวมุกนะครับ แล้วก็สีดำนะฮะ มีทั้งหมดเนี่ย4สีให้เลือกนะฮะ ได้ไฟหน้าเป็นแบบไฟหน้า LED ไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์ LED นะ เป็น LED เฉยๆได้ตำแหน่งไฟตัดหมอกเป็น LED ด้วย อันนี้เหมือนกัน เหมือนกับรุ่น Smart เลยนะครับ ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ ตัวล้อแม็กครับ ได้ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว ซึ่งไซส์เนี่ยใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับ แล้วก็จะมีgrip ยางที่ดีขึ้นเพราะว่าเปลี่ยนไซส์ยางด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้เป็นตัว Dunlop SP Sport Max นะครับ ซึ่งให้หน้ากว้างอยู่ที่ 225 50 R18 ซึ่งของเก่ามันจะเป็น 215 55 R17 อันนี้ก็จะเปลี่ยน ผมว่าแม็กดูดี แม็กดูสวยดี แต่ติดตรงที่ว่าซุ้มล้อมันจะเป็นทรงแบบกึ่งเหลี่ยมนะครับ คือถ้าโหลดลงเนี่ยมันจะสมส่วนกว่านี้ แต่ว่าโหลดลงก็จะเตี้ยลงใช่ไหมล่ะนะครับ แต่เนี่ย gap ตรงนี้มันเหลือน้อยเห็นไหม gap มันเหลือน้อยนะครับ แต่ก็ได้ยางที่grip ยางค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ นี่เรายังไม่ได้ลองขับเนาะ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นแบบ LED แล้วก็ที่ได้เลยก็คือได้ Blind Spot ได้ Rear Cross Traffic Alert ทุกรุ่นนะครับ ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 ตำแหน่ง ด้านหลังอีก 4 ตำแหน่งนะครับ ได้เหมือนกันเลยรุ่น Smart ก็ได้แบบนี้นะฮะ ต่างกันแค่ฟีเจอร์ที่ผมบอกเมื่อตอนต้นนะครับ ก่อนหน้านี้ ซึ่งอันนี้ถือว่าเขาก็จัดมาให้ค่อนข้างที่จะเต็มนะครับ อาจจะไม่มีในเรื่องของ roof rail นะครับ เผื่อใครแบบอยากจะไปติดบรรทุกของเนี่ย ตรงนี้เขายังไม่มีมาให้นะฮะ ได้เสาอากาศแบบ shark fin จะเห็นว่ารถคันใหญ่มาก ดูดิ นะครับ ผมสูงกว่าตัวรถนิดเดียวเองอะใหญ่อะเนี่ยนะครับ เวลาล้างนี่เหนื่อยเหมือนกัน มือจับประตูนะครับ เปิดง่าย แล้วก็มีการตกแต่งด้วยงานโครเมียมเข้ามานะฮะ เปิดง่ายมากนะครับ ประตูเนี่ย ประตูก็มีน้ำหนักพอประมาณนะครับ ดูฟังเสียงครับนะ ช่วงล่างด้านหลังเป็น torsion beam นะครับ แต่ว่าแกนกระบอกโช้คเนี่ยใหญ่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าต้องรองรับน้ำหนักตัวรถที่ใหญ่ขนาดนี้ จะเห็นได้เลยว่ามีการตกแต่งงานคลิ้วโครเมียมด้วยที่ด้านข้าง แล้วก็กระจกทั้ง 4 บานเนี่ยเป็นออโต้ขึ้นลงหมดเลย ด้านท้ายครับ ไฟท้ายแบบ LED เป็นแถบ เฮ้ย ท้ายสวย เห็นคมชัดปื้นใหญ่มากๆ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นแบบว่าเป็น Full LED นะฮะ เพราะว่าหลอดไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่เลยใช่ไหม แต่ภาพรวมก็ถือว่าหน้าตา ดูใหญ่ดีนะครับ ดูใหญ่ดี มีไล่ฝ้าให้ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้นะครับ ออกแบบมาให้เหมือนกึ่งเป็นสปอยเลอร์ในตัวแบบนี้ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าได้ทั้ง 2 เกรดเลยนะครับ มี kick sensor มาด้วย แต่ว่ามีข้อแม้ว่าคุณจะต้องล็อกตัวรถก่อนนะครับ แล้วก็พกกุญแจไว้นะฮะ แล้วก็มาเตะเปิดได้นะครับ โดยเตะเปิดเนี่ยจะไม่เหมือนพวก Fortuner นะ Fortuner อาจจะต้องเตะในตำแหน่งที่เป็นแบบใกล้ๆกับเซ็นเซอร์แล้วก็คาไว้หน่อยนึงนะครับ แต่นี่คือยื่นเท้าไปเตะเนี่ยนะครับ แล้วมันจะเปิดให้เลย แล้วก็ตัวเบาะแถวที่3เนี่ยสามารถจะพับลงเรียบได้ด้วยนะครับ เปิดฝาท้ายไฟฟ้าให้ดูนะฮะ ให้ทั้ง2เกรดเลย นี่มีที่แบบ เหน็บตัวหมอนรองศีรษะด้วยนะฮะ ดึงขึ้นมาปั๊บ นี่เป็นไง เอนได้หลายระดับอยู่นะครับ แล้วก็มีพื้นที่เก็บของ นี่ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันหน่อยนะครับก่อนจะพาไปดูข้างในขออนุญาต ลองหน่อย อ๋อ ก็ ไม่ถึงกับแรงมากแต่ก็แรงอยู่นะครับมาดูกันที่ภายในนะฮะพวงมาลัยสามารถปรับระดับได้ทั้งหมด4ทิศทางนะครับนุ่มนวลอยู่นะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ3ก้านมาพร้อมกับ multifunction ปุ่มควบคุมต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายครับปรับในเรื่องของ volume แล้วก็ระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับวางสายรับสายโทรศัพท์นะฮะทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของระบบควบคุมนะฮะนี่รถมันติดอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยพวงมาลัยเนี่ย พวงมาลัย handling ดีเลยนะนี่รู้สึกเลยนะครับมี USB Type C มาให้ Type A มาให้นะครับทางด้านหน้าเนี่ยอย่างละตำแหน่งฮะแล้วก็มี Power Outlet มาให้อีกหนึ่งตำแหน่งด้วยก็เรียกว่าอเนกประสงค์นะครับมีเนื้องานที่มีการบุนุ่มตรงนี้นะครับเนี่ยฮะสี two-tone ครับนี่คือตัวท็อปนะฮะวางของตรงนี้ได้ กล่องเก็บของใส่ของได้เยอะเลยนะครับแต่ว่าตรงด้านบนเนี่ยก็จะเป็นวัสดุแบบพลาสติกนะครับหน้าจอ 10.1 นิ้วนะครับ ก็รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยนะครับ Android Auto รองรับได้อยู่แล้วอาจจะไม่ได้ดูคมชัดมากเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวต้องลองใช้งานจริงๆว่าเวลาโดนแดดเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแต่การทัชสกรีนภาพรวมก็ถือว่า พอใช้ได้แต่ไม่ได้ดูหรูหราดูลื่นเท่าไหร่นะครับรองรับภาษาไทยด้วย มีตำแหน่งของไฟฉุกเฉินนะครับ ช่องแอร์อยู่ตรงนี้ก็จะไม่เป่าตาเนาะตำแหน่งโอเค แล้วหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ ขนาด 7 นิ้วนะฮะ นี่บอกเป็นกราฟิกดิจิตอลเลยนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของบอกเข็มพลังงานต่างๆ แล้วก็ปริมาณน้ำมันภายในถังนะครับ รวมไปถึงอุณหภูมินะครับ แล้วจะมีคนถามว่าแบตเตอรี่วางอยู่ตรงไหนนะครับ แบตเตอรี่จะวางอยู่บริเวณเบาะคู่หน้าเนี่ยครับ เบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางสำหรับผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ ฝั่งนี้ปรับมือได้ทั้ง 2 เกรดนะครับ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยมาให้ 6 ตำแหน่งนะครับ ขาดเพียงแค่ถุงลมนิรภัยที่หัวเข่าเท่านั้น ตำแหน่งหัวเกียร์ดูเป็น MPV มาก ๆ มีเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ให้นะครับ มี Drive Mode ให้ ไม่ว่าจะเป็นโหมด EV นะครับ โหมด Eco โหมด Normal โหมด Sport นะครับ มีให้ เห็นไหมมี EV Mode มาด้วยนะ แล้วก็กุญแจครับ มีระบบเปิดฝาท้ายมาให้ ด้านหลังเป็นคำว่า Innova กล่องเก็บของ ฝาปิดบุหนังมาให้ วางของเก็บของได้เยอะอยู่เหมือนกัน ช่องวางแก้ว 2 ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งการนั่ง feel ดูดีนะ แต่เข้ามาแล้วรถดูไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ก็ไม่ถึงกับแคบนะฮะ เนื้องานมีที่วางแก้ว นี่ มีให้ 2 ฝั่งเลยอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็มี Around View Monitor นี่ไม่ชัดเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ปรับมุมมองได้นะครับ ใช่ไหมกดยังไงล่ะเนี่ยฮะ อ๋อ ต้องกดทีละอันเหรอ อ๋อ นี่ไง กดทับที่จอไม่ได้ กดเอานะครับ แล้วก็มีปรับระดับไฟหน้านะครับ มีไฟหน้าออโต้นะครับ ไฟสูงอัตโนมัติ อันนี้มีให้นะครับ ก็อยู่ในแพ็กเกจของ Toyota Safety Sense นะฮะ ปรับ volume ตรงนี้ได้นะครับ ปิดกล้องได้ ประตูเปิดได้กว้างนะฮะ ประมาณนี้แต่ไม่ถึงกับ 90 องศา ก็สไลด์ได้ แล้วก็มีตัวรองน่องนะครับที่เป็นไฟฟ้า คันนี้ครับเป็นรุ่น Smart ครับก็ถือว่าเป็นเกรดเริ่มต้นนะครับที่ออปชันเนี่ยไม่ถือว่าเริ่มต้นเลย ก็ขึ้นอยู่กับราคานะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งของที่ขาดหายไปเนี่ยต่างกันไม่เยอะนะครับ ก็ไม่มีกล้องรอบคันแต่มีกล้องถอยหลังให้นะฮะแล้วก็ในเรื่องของ Toyota Safety Sense เนี่ยจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ไฟสูงออโต้นะครับ ระบบที่จะช่วยควบคุมความเร็วตัวรถนะครับ กับรถยนต์คันด้านหน้าแบบแปรผันจนถึงจุดหยุดนิ่งแบบ all speed นะครับ ระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับ ระบบช่วยควบคุมตัวรถเมื่อรถนั้นเบี่ยงออกนอกเลน พวกนี้ก็คือมีครบนะครับทำงานผ่านกล้องนะครับ แล้วก็ตัวเรดาร์นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน 3.0 แล้วนะครับ ก็จะสามารถ detect วัตถุได้ดีกว่าเดิมนะครับ จับวัตถุได้กว้างกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็จะเห็นว่าท็อปรองท็อปเนี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่ ภายนอกเนี่ยถ้ามองเผินๆเนี่ยไม่รู้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระจังหน้านะครับ มีงานโครเมียมเหมือนกันนะครับ ตกแต่งเป็นงานสีเทาเหมือนกันที่กระจังหน้านะครับ แล้วก็ยังได้ไฟตัดหมอกแบบ LED เหมือนกัน มี Daytime Running Light เป็น LED เหมือนกันนะครับ มีเซ็นเซอร์ทางด้านหน้าและทางด้านหลังอย่างละ 4 จุดเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่ต่างเลย ต่างแค่ว่าไม่มีกล้องรอบคัน แล้วก็จะเห็นตรงนี้ฮะ ชิ้นงานที่เป็นตัวโฟมด้านในเนี่ย อันนี้เนี่ยซับในเรื่องของเสียงได้ด้วยโตโยต้าไม่ได้ติดมาแค่ตัว Innova นะครับ รถในหลาย ๆ โมเดลอย่างเช่น Altis อย่างเงี้ยถ้าเราไปดูครับก็จะมี นะฮะเนื้องานตรงนี้ พละกำลังของเครื่องยนต์เท่ากันนะครับกับรุ่นท็อปเลยนะครับไม่แตกต่างเนี่ยฮะ body ภาพรวมการตกแต่งไม่ต่างเลย นะ ล้อแม็กก็เหมือนกันลายเดียวกันสีเดียวกันไซส์เท่ากันช่วงล่างเหมือนกัน แต่ว่าต่างกันคือ ภายในเนี่ยเขาจะได้ภายในเป็น สีดำ นะฮะ พื้นเป็นสีเบจพื้นหลังคาเป็นสีเบจแต่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะได้เป็น two-tone เนาะ น้ำตาลดำนะครับแล้วก็ เบาะ captain seat เนี่ยคันนี้ก็ยังได้เพียงแต่ว่าต่างกันตรงที่ไม่มีตัวปรับไฟฟ้าที่รองน่องขึ้นมาแค่นั้นเองนะแค่นั้นเองครับนี่ และอย่างที่ผมบอกครับตัวนี้เนี่ย บางคนก็จะงงว่า พื้นที่ของภายในห้องโดยสารเนี่ยเอ้ย มันเป็น7ที่นั่งอย่างไรเพราะว่าแถวกลางเนี่ยมันนั่งแบบ captain seat ได้2ตำแหน่งอย่างนี้ครับคู่หน้า2คนคนขับและคนโดยสารฝั่งซ้ายแถว2นะครับก็อีก2คนเป็น4ละด้านหลังเนี่ยมันกว้างครับเพราะว่านี่คือ MPV นะครับด้านหลังเนี่ยมันนั่งได้3คนเลยรวมกันเนี่ยเป็น7ที่นั่งแล้วก็นั่งได้ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับถามว่า3อย่างไรถ้าเราตั้งพนักพิงเบาะขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะมีตำแหน่งให้ใส่หมอนรองศีรษะตรงกลางอีกอันหนึ่ง นะครับซึ่ง หมอนรองศีรษะถ้าสมมุติในกรณีที่เรานั้นพับเบาะแถวที่3ให้เรียบแล้วเราจะวางสัมภาระ ตัวหมอนรองศีรษะเนี่ยเราก็ถอดออกครับแล้วก็จะมีสลักไปเสียบเก็บไว้ทางด้านซ้ายของตัวรถด้านหลังนั่นเองนะครับคันนี้ยังได้ฝาท้ายไฟฟ้า มาพร้อมกับ kick sensor เหมือนกับเกรดตัวท็อปเลยนะครับมีแอร์ที่ด้านข้างเป่าสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับทั้งแถวกลางแล้วก็แถวหลังขาดหายไปแค่ในเรื่องของกระจกมองหลังแบบตัดแสง auto ไม่มีให้ ไม่มีหลังคา panoramic sunroof ให้ก็แค่นั้นเองนะครับ เห็นไหม คือมันอยู่ที่ราคาจริงๆอะนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบปรับอากาศเนี่ยคุณยังสามารถปรับได้ที่ปุ่มทางด้านหลังอีกเห็นไหม แล้วก็ USB Type C ด้านหลังมีให้2ตำแหน่งซึ่งก็เหมือนกับรุ่นท็อปรุ่นท็อปก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันก็คือรุ่นท็อปได้อย่างไรตัว Smart ก็ได้อย่างนั้นนะครับในเรื่องของช่องเสียบอุปกรณ์ต่างๆหรือแม้แต่ตัว power outlet ก็ตามแต่ตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นถาดวางของได้นะครับมีที่วางแก้วน้ำให้2ตำแหน่งคุณจะพับเก็บก็ได้แบบนี้ นะฮะ นี่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ ที่เท้าแขนของเบาะ captain seat นะครับ เฮ้ยออกแบบดีนะ คือพอมานั่งแล้วเนี่ย ตัวที่เท้าแขนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีตำแหน่งใกล้เคียงกับที่เท้าแขนที่แผงข้างประตูนะครับในงานนี้เป็นพลาสติกนะครับตรงนี้เป็นการบุเข้ามาก็โอเค นะครับคือเนื้องานมันคงสู้พวกคัมรี่ไม่ได้หรอกแต่ว่ามันก็ดูดีกว่าเวลอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยไซส์รถด้วยราคาตัวรถอะไรก็ตามแต่แล้วก็ถ้าผมมองนะบางจุดเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าตัวโคโรล่ายังทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับในเรื่องของเนื้องานการประกอบต่างๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นดูแย่นะครับคือดีไซน์โอเคนะของจริงนะครับแต่จะมีเกล็ดวัสดุบางจุดนะที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ใช่ไหมอย่างเงี้ยจริงๆมันก็บุมาได้นะครับ นี่มีไฟเป็นพวกแบบ ambient light ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นไฟส่องนะครับ ตรงนี้ดีทำดีนะครับตัวเบาะก็เดี๋ยวนะ สไลด์อุ้ยสไลด์ง่าย เฮ้ย นี่ สไลด์ได้มากนะครับสไลด์ได้มากเขาบอกมีพื้นที่ในการสไลด์เนี่ยนะครับหรือการปรับตำแหน่งเบาะเนี่ยมากกว่ารุ่นเดิมนะครับนอกจาก headroom นะครับที่แบบเนี่ยเห็นไหมเหลือๆนะครับหรือแม้แต่ตัวพื้นที่นะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยก็ถูกขยับนะครับให้มีมากกว่ารุ่นเดิมมีที่แขวนของให้ด้วยรองรับน้ำหนักได้4กิโลกรัมนะฮะ นี่ อันนี้คือสุดแล้วขยับมาสุดเห็นไหม แล้วมันแบบ มันนั่งสบายกว่า ถ้าเทียบกับพวก Fortuner บางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วแบบนี้เนี่ย มันจะต่างจาก Fortuner ไหมมันจะแย่งลูกค้ากันไหมก็คือคนละแบบอะครับใครต้องการลุยๆนะครับใช้งานแบบว่าสมบุกสมบันหน่อยไป Fortuner ยังไงมันก็มีความทนทานในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของโครงสร้างมากกว่านะครับแต่ตัวนี้เนี่ยการขับเนี่ยมันน่าจะมีความนุ่มนวลเน้นการใช้งานในเมืองนะครับแล้วก็เป็นมิตรกับ คนในครอบครัวมากกว่านะครับหรือแม้แต่ผู้โดยสารก็ตามการขึ้นลงง่ายๆใครที่ต้องการรถที่มัน การขับขี่เนี่ยไม่ได้กระแทกกระทั้นนะครับหรือว่า ไม่ได้ดูแบบสมบุกสมบันมากนักตัวรถไม่เทอะทะเนี่ยเลือก Innova นะครับก็น่าจะตอบโจทย์เหมือนกันนะครับข้อดีหนึ่งอย่างของการเลื่อนนะครับหรือแม้แต่การ พับพนักพิงของเบาะแถวที่2เนี่ยคือใช้สลักแค่อันเดียวเลยครับอยู่ทางด้านข้างทั้งสองฝั่ง นะครับแล้วเนี่ย อันเดียวเลยจะเลื่อนก็ได้จะเลื่อนก็อันเดียวครับ ผมว่าใช้งานง่ายนะครับก็จะมีรางสไลด์นี่สามารถไปเปลี่ยนเบาะตัวนี้ได้ด้วยนะครับนี่ความอเนกประสงค์ทีนี้เรามาดูครับเบาะแถวที่3เนี่ยปรับได้หลายระดับพอปรับมาตำแหน่งของ ตัวเบาะรองนั่งเนี่ยก็จะแบบปรับตำแหน่งด้วยอันนี้คือเอนสุดนะครับ เอนสุดก็จะนั่งแบบเนี้ย เอาหมอนรองศีรษะขึ้นด้วย โอ้โห กึ่งนอนเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไป เฮ้ยงีบได้ ซื้อไอ้นี่หมอนรองคอเหมือนเวลาแบบเราบินอะ แล้วเราก็นอนล็อกคอแบบเนี้ยเฮ้ย ได้เลย แต่ที่เท้าแขนมันเล็กไปหน่อยนะเฮ้ยแต่ก็ยังเท้าได้แต่คนแขนใหญ่ก็อาจจะ ลำบากหน่อย มีที่วางแก้วให้2ตำแหน่งเลยตรงนี้ก็มี power outlet ให้อีก1ตำแหน่งนะครับสามารถไปซื้อเป็น power outlet ที่แบบเป็น USB ได้นะครับแต่ถ้าจะเอานั่งปกติ แต่คือเหลือครับเหลือเลยอันนี้คือผมมีการขยับเบาะ แถวกลางเนี่ย ไปด้านหน้าหน่อยนะครับด้านหน้ายังนั่งได้อยู่แบบเนี้ย แล้วเราเนี่ยเขาไม่ติดไม่ชนนั่งสบายกว่า Fortuner นั่งสบายกว่าพวก PPV แน่นอน แล้วก็สบายกว่า พวก Mini MPV Veloz อะไรอย่างเงี้ยอันนี้นั่งสบายกว่าแล้วอยากนั่งแถวกลางใช่ไหม ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลฮะ นี่ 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 เป็นไง นี่ นี่ เอาเขาสิ เอาเขาสิ เฮ้ย แล้วพอแบบ แถวกลางเป็นกัปตันซีทใช่ไหม มีพื้นที่ให้คุณแบบยืดขา เป็นไง ฮันนะ ฮันนะฮันนะเป็นไง แล้วก็จะมีแบบเนี่ย ล่อง เอาไว้เกี่ยวขึ้นนะครับจับและเกี่ยวขึ้นมานั่งเบาะแถวที่3นี่ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวก belt มีที่เหน็บ belt มาให้ และแอร์นี่ มีให้เหมือนกัน2ฝั่งเลยที่เพดานมีมือจับมาให้ด้วยหมุนเข้าไป อ่ะนี่คือ เบาะครับทั้ง2แถวที่เรานั่งให้ดูฮะการขึ้นลงครับเป็นอย่างไรบ้าง เฮ้ยได้อยู่นะครับเดี๋ยวไปดูทาง ภายในของด้านหน้าของตัวเกรดสมาร์ทกันหน่อยครับเฮ้ยโทนสีดำทั้งหมด เฮ้ยมันดู ผมว่ามัน ผมชอบผมถูกใจ สีดำล้วนมากกว่าตัวท็อปนะ กุญแจ ฮะ นี่แกะออกมาได้นะครับ นี่ ภายในนะครับก็ไม่มีแค่ไอ้กล้องรอบคันแล้วก็กระจกตัดแสงใช่ไหม ไฟส่องแผนที่ก็ยังไม่ได้เป็น LED ให้กระจกให้ไฟมา ทั้งสองฝั่งก็โอเคจบไปนะครับมือจับ นี่ โหก็ครบนะให้6ตำแหน่งนะครับเบลต์สูงต่ำได้นะครับถุงลมเท่ากันคือ6ตำแหน่ง ไฟท้าย LED เหมือนกันเฮ้ยทำไมโลโก้โตโยต้าของเขาดูแบบสีขุ่นๆนะนี้นะ แล้วก็อ๋อนี่ชิ้นงานบริเวณกันชนท้ายเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับแต่ยังให้เซ็นเซอร์มา นี่ เว้ย มียางอะไหล่ด้วยเป็นไง ยางอะไหล่เป็นล้อกระทะนี่ นะครับแล้วก็ช่วงล่าง coil spring นะครับแล้วก็มี โช้คอัพนะครับซ้ายขวา นี่ เห็นไหม ฝาท้ายไฟฟ้ายังได้นะครับกล้องมองหลังอยู่นี่นะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็ไล่ฝ้า ก็มีการตกแต่งงานด้วยงานสีดำเป็น no black นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับตัวท็อปนะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ นะฮะ มาดูเรื่องของเครื่องยนต์ครับ โอ้โห ห้องเครื่องใหญ่มาก แล้วตรงไหนแล้วเนี่ย นี่ โหแบบ เฮ้ย ห้องเครื่องใหญ่มากคือรถมันใหญ่มากครับเพราะว่าไอตัวตำแหน่งของหน้าตัวรถนะครับความสูงของฝากระโปรงเนี่ยมันสูงขึ้นมา เครื่องเนี่ยวางต่ำลงไปเลยอ่ะ นี่ นะฮะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งของระบบควบคุมนะครับในเรื่องของมอเตอร์นะฮะ นี่ รองรับน้ำมันได้แค่ E10 นะครับ E10 เท่านั้นนะครับอันนี้เรียนตามนี้นะครับเนื้องานก็อาจจะยังดูแบบ มีความดู ไม่เรียบร้อยอยู่บ้างนะแต่ภาพรวมก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับในเรื่องของงานประกอบต่างๆนะฮะ ก็เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรครับทำงานร่วมกับมอเตอร์นะครับแรงม้ารวมเนี่ยก็ 186 แรงม้า พละกำลังของเครื่องยนต์นะครับก็จะอยู่ที่ 152 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดเนี่ย 188 นิวตันเมตรครับที่ 4,400 รอบจนถึง 5,200 รอบต่อนาทีส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ 83 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ย 206 นิวตันเมตรนะฮะส่วนชุดเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ ECVT ครับของเดิมก็เป็น Torque Converter นะครับก็ปรับละก็เปลี่ยนหมดเลยนะครับมีพวกการแบบบุมาให้นะครับก็ถือว่าโอเค แต่ใหญ่มากห้องเครื่องใหญ่มาก ก็ตอนที่คลิปออกไปเนี่ยนะครับหลายๆท่านน่าจะทราบราคากันแล้วนะครับกับสิ่งที่เราบอกไปนะครับใน2เกรดนะครับเกรด Smart แล้วก็เกรดพรีเมียมนะครับก็ลองดูครับว่าราคาที่ทางโตโยต้าเปิดออกมากับสิ่งที่เรานำเสนอไปนะครับเหมาะสมกับใครคุ้มค่าหรือไม่นะครับก็ฝากคอมเมนต์นะครับจะได้ดูว่าคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม MassAutoCar ไว้ในทุกช่องทางนะครับแล้วพบใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ